สวัสดีครับ ผมกิตครับผมจากช่อง IndyHana Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับผม เป็นตัวสกิมเมอร์นะครับผมยี่ห้อ bubble magus นะครับผมนะฮะเป็นตัวรุ่น Curve เอ เก้า นะครับผมอันนี้ก็เพิ่งเอามาอันนี้คือสั่งมาเองนะครับผมนะฮะก็กล่องใหญ่มากเลยนะครับผมก็สั่งมาจาก ใน Shopee นี่แหละครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะแกะกล่องนะครับแล้วเดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะครับอ่าครับผมนะครับตัวนี้ก็ประกอบไม่ยากนะครับนะฮะก็หลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมาตัวอ่า body ใหญ่มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็แยกมอเตอร์มาเราแค่ใส่มอเตอร์แล้วก็ประกอบแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับผมนะฮะสเปคนะครับ คู่มือที่ให้มานี่เป็นภาษาจีนนะครับผมโหดูค่อนข้างยากนะครับแต่หน้ากล่องก็เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ นะครับก็ ตัวนี้นะครับเป็นตัว bubble magus นะครับ Curve เอ เก้า นะครับผมนะฮะ ในเบื้องต้นก่อนเลยนะครับระหว่าง เอ เก้า กับ Curve เก้า เฉยๆเนี่ยต่างกันตรงไหนนะครับนะฮะ ทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับขนาดอะไรจะเท่ากันนะครับยกเว้นตัวการปรับน้ำนะครับตัวปรับลมปรับน้ำออกนะครับซึ่งตัวปรับน้ำออกหรือปรับฟองอากาศเนี่ยแหละครับผมนะฮะ ถ้าเป็นตัว ตัว Curve เก้า เฉยๆนะครับ Curve เก้า ที่ไม่ใช่มี A นะ Curve เก้า เนี่ยนะครับจะเป็นปรับด้านเดียวก็คือเป็นแท่งยาวขึ้นมานะครับหมุนนะครับผมนะฮะส่วนตัว เอ เก้า เนี่ยมันนะครับมันจะมีรูปรับอยู่สองรูนะครับ เดี๋ยวผม ยกให้ดูนิดหนึ่งนะฮะจะมีสองช่องนะครับตัวนี้นะฮะ ช่องด้านซ้ายแล้วก็ช่องด้านขวานะครับผมก็คือสามารถปรับน้ำออกได้สองทางเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็เวลาหมุนเนี่ยมันก็จะมีเฟืองอยู่ข้างล่างนะครับผมนะฮะเป็นการปรับออกโดยใช้การหมุนนะครับผมแล้วก็มีเฟืองอยู่นะครับแล้วก็หมุนน้ำเข้าน้ำออกแต่การปรับเนี่ยปรับได้ข้างเดียวส่วนข้างนี้จะต้องปรับด้วยมือลงมานะครับก็คือต้องจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ปรับนะครับผมนะฮะผมคิดว่าตัวทำได้ปรับสองข้างเนี่ยมันทำให้เรากำหนดน้ำเข้าน้ำออกเนี่ยได้ละเอียดกว่านะครับของตัว Curve เก้าเฉยๆที่ปรับได้แค่ฝั่งเดียวนะครับนะส่วนสเปคนะฮะนะครับสเปคของตัว ตัว เอ เก้า นะครับ ตัว เอ เก้า เนี่ยจะมี หน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบ เซนนะครับหรือ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับผมตีเป็น สามสิบ เซนนะครับลึกลงมาลึกเข้ามา ยี่สิบห้า เซนนะครับแล้วก็สูงอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับผมนะส่วนตัวปั๊มเนี่ยนะครับเป็นปั๊ม ดี ซี ตัวปั๊ม ดี ซี เนี่ยนะครับผมนะฮะข้อดีของปั๊ม ดี ซี ก็คือตัวมอเตอร์นะครับตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับจะใช้ ตัวกินไฟแค่ ยี่สิบสี่ โวลต์เท่านั้นนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับแล้วก็กำลังอยู่ที่ ยี่สิบแปด วัตต์นะครับเดี๋ยวผมอ่านดูอ่ะยี่สิบแปด วัตต์ถูกต้องนะครับทีนี้เมื่อมันกินไฟแค่ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะใช้ตัวอะแดปเตอร์หรือหม้อแปลงตัวนี้นะครับข้อดีก็คือ ถ้าเราใช้ตัวปั๊มที่เป็นมอเตอร์ไอ้ที่เป็นไฟฟ้าทั่วไปอะลงลงไปเลยเนี่ยเป็นปั๊ม สองร้อยยี่สิบหรือเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ลงไปเนี่ยนะครับถ้าสมมุติมีการรั่วของไฟขึ้นมาเนี่ยมันจะค่อนข้างอันตรายกับเรานะครับแต่ถ้าปั๊มที่เป็น ดี ซี เนี่ยนะครับสมมติสมมุติมีไฟรั่วจริงๆก็จะเป็นแค่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับซึ่งก็ไม่ทำอันตรายกับเราได้นะครับอันนี้เป็นข้อดีของการเลือกปั๊มน้ำด้วยนะครับว่าเราควรจะเลือกปั๊มที่เป็น ดี ซี เท่านั้นนะครับทั้งเป็นปั๊มสกิมเมอร์ปั๊มที่อยู่ในตู้ปลาหรือปั๊มรองปั๊มหลักหรือปั๊มรองนะครับผมแนะนำให้เป็นตัวปั๊ม ดี ซี นะครับจะจะปลอดภัยที่สุดครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเวลาเพื่อนๆเลือกซื้อเนี่ยตัวที่เสียบนะครับผมนะฮะมันจะเป็นสามขาแบบเฉียงนะครับเป็นของจีนนะฮะอันนี้นะครับซึ่งมาใช้กับปลั๊กบ้านเราไม่ได้นะครับจะต้องมีตัวแปลงนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ขายด้วยนะครับว่าเขาแถมมาให้ไหมเราต้องสอบถามก่อนนะครับถ้าไม่แถมมาให้เนี่ยเราต้องซื้อเพิ่มนะครับอันนึงก็ประมาณแปดบาท เจ็ดถึงแปด บาทเท่านั้นนะครับ นะครับเราก็ต้องมาเสียบคู่กันนะครับถึงจะไปเสียบปลั๊กไฟของเราได้นะครับตัวนี้นะครับผมตัว Curve เก้าเนี่ยนะครับในสเปคจะเขียนว่าทำน้ำได้ที่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าการคำนวณน้ำในตู้ปลาของเรานะครับซึ่งถ้าตู้ปลาของเราเนี่ยมีเป็นตู้กองบนแล้วก็กองล่างด้วยนะครับผมนะฮะการคำนวณน้ำเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมนะครับเลือกสกิมเมอร์ที่มีน้ำทำน้ำได้เนี่ยนะครับมากกว่าน้ำในตู้เนี่ยประมาณสามเท่านะครับผมถึงจะมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับแล้วเราจะเลือกยังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผมนะฮะถ้าเป็นยี่ห้อ Bubble Magus เนี่ยง่ายมากนะครับอย่างเช่นถ้าเรามีตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับเราจะใช้ เป็นประมาณ curve ห้านะครับผมนะส่วนตู้ สามสิบหก นิ้วก็ curve เจ็ดนะครับแล้วก็ตู้ สี่สิบแปด นิ้วถึง หกสิบ นิ้วเนี่ยเราก็ใช้ curve เก้าได้นะครับผมนะ แล้วมันต่างกันยังไงนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างตู้ สี่สิบแปด นิ้วนะครับน้ำปริมาณน้ำนะครับอย่างเช่นตู้ สี่สิบแปด นิ้ว กว้าง สี่สิบแปด นะครับลึก ยี่สิบ สูง ยี่สิบ นิ้วเนี่ยนะครับผมปริมาณน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ ลิตรนะฮะแล้วถ้าเรารวมกองล่างด้วยผมเอาง่ายๆเลยคูณสองไปเลยง่ายๆก็คืออยู่ที่ประมาณหกร้อยลิตรนะครับ ในปริมาณน้ำหกร้อยลิตรเนี่ยแน่นอนครับในตู้เนี่ยเราต้องมีมีเดียต่างๆนะครับมีหินเป็นมีทรายนะครับผมแล้วก็น้ำเนี่ยเราเติมไม่เต็มอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องเติม ลดลงมาต่ำกว่าขอบตู้นะครับซึ่งตรงนี้เราจะพิจารณาง่ายๆก็คือนะครับเราตัดปริมาณน้ำไปเลยนะครับ หกร้อยลิตรนะครับนะฮะ หารด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเหลือแค่ สี่ร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับถ้าหยิบ สี่ร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับเราคูณ สาม ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลิตรนะครับนะฮะแปลว่าเราจะต้องหา skimmer ที่มี สามารถปั่นน้ำได้เนี่ยนะครับ หนึ่งพัน ลิตรขึ้นไปนะครับอย่างตัว Curve เอ เก้า เนี่ยนะครับก็จะได้อยู่ที่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะครับอันนี้ก็ก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้ตัว ซี เจ็ด หรือ Curve เจ็ด ก็ได้นะครับผมนะฮะอันนั้นก็อยู่ใน range ที่สามารถที่จะใช้กับตู้ สี่สิบแปด ลิตรได้นะครับแต่ถ้าเป็น หกสิบ ลิตรขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Curve เก้า หรือ เอ เก้า ครับผมนะครับทีนี้เรามาดูตัววัสดุนิดนึงนะครับผมก็ถอดมาวัสดุหลักๆเนี่ยก็ เป็นตัวอะคริลิกนะครับผมนะฮะ อันนี้นะครับผมมันก็มีตัวนี้จะเป็นตัวรูนะครับน้ำเข้านะครับแล้วก็จะเป็นมอเตอร์นะครับผมนะฮะข้างบนก็จะเป็นตัวอ่าอ่าเป็นตัวพลาสติกทรงกลมนะครับแล้วก็มีรูนะครับตัวนี้นะครับเพื่อให้การตีฟองอากาศเนี่ยให้ละเอียดขึ้นนะครับจากตัวมอเตอร์ขึ้นมานะครับ นะแล้วก็จะเป็นช่องขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้นะฮะเรียกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ใส่ของเสียนะครับเวลาน้ำล้นออกมานะครับ อันนี้นะฮะ ชึบเวลาฟองมันตีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับของเสียก็จะอยู่ด้านบนฟองนะครับแล้วก็จะล้นออกมาใส่ตัวช่องด้านข้างนะครับซึ่งตรงนี้ถ้า ของเสียเต็มเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะไปทิ้งออกนะครับการทิ้งก็จะมีสองแบบนะครับ เขาจะมีสายตัวสายยาวๆมาให้ด้วยตัวนี้เอ้ย นี่ฮะนะครับก็เปิดจุกแล้วก็เอาภาชนะมาลองแล้วก็น้ำไปทิ้งนะครับหรืออย่างผมเนี่ยง่ายสุดคือผมดึงไป ทั้งรุ่นเลยแล้วก็ไปล้างนะครับแล้วกลับมาใส่ใหม่ นะครับง่ายดี นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับนะฮะทีนี้ในการตั้ง skimmer นะครับผมเอาเป็นตัว เอ เก้า ตัวนี้แล้วกันนะครับในคู่มือเนี่ยจะเขียนว่าระดับน้ำเนี่ยควรจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรก็คือจากพื้นขึ้นมานะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้วตรงนี้นะฮะ อ่าเนี่ยครับผม นี่ฮะ นี่ครับผมเนี่ยประมาณตรงนี้นะฮะนี่อันนี้คือที่ทางคู่มือเขาแนะนำก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะครับว่า ตัวปริมาณน้ำแล้วก็ของเสียของในตู้เรามากน้อยแค่ไหนนะครับอาจจะบวกลบได้นิดหน่อยนะครับถ้าถามผมจริงมันก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับนะฮะคือถ้าต่ำกว่าเนี่ย ในการปรับเราก็อาจจะปรับตัว ตัวแรงดันฟองอากาศให้ขึ้นไปได้นะครับทีนี้ตัวปรับน้ำออกนะครับการปรับน้ำออกเนี่ยก็คือจะหมายถึงการปรับฟองอากาศข้างในนะครับ คำว่า max นะฮะอันนี้นะฮะ นะครับ max max หรือใกล้ๆเลข max ก็คือสูงสุดเลยเลยเลขห้ามาสูงสุดนะครับหมายความว่าเราต้องการเปิดให้น้ำออกมากที่สุดนะครับ ความหมายก็คือถ้าน้ำออกมากที่สุดนะครับนะฮะตัวฟองเนี่ยก็จะลดต่ำลงนะครับแต่ถ้าเราต้องการให้ฟองเนี่ยเพิ่มขึ้นเราก็ค่อยๆขยับนะครับทีละหนึ่งนะจาก max เป็นห้าเป็นสี่เป็นสามเป็นสองเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ พยายามดูให้ฟองอากาศเนี่ยนะครับผมนะฮะ ขึ้นมาให้อยู่ระดับช่วง อ่าช่วงตรงนี้นะครับผมช่วงที่อยู่ใกล้ๆอ่าใกล้ๆปล่องมันนะฮะใกล้ๆรูออกนะครับผมนะฮะแต่อย่าให้ใกล้เกินนะครับเพราะให้ใกล้เกินเนี่ยโอกาสที่ฟองจะล้นออกมาเป็น over เลยเนี่ยนะครับแล้วก็จะทำให้น้ำมันล้นออกมาเนี่ยมีสูงนะครับแต่ถ้าต่ำเกินไปนะครับสมมุติต่ำกว่าขอบเส้นสีแดงลงมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ฟองอากาศเนี่ยหรือของเสียเนี่ยไม่สามารถที่จะ หลุดออกมาเข้าไปในถังถังก็ถังดักตัวของเสียตัวนี้ได้นะครับผมแนะนำนะฮะให้อยู่ในช่วงที่เรามองเห็นก็คืออยู่ในช่วงตรงกลางนะครับของถังที่เราไว้เก็บของเสียตัวนี้นะครับตัวนี้ใช้กับสกิมเมอร์ทุกขนาดเลยนะครับในการใช้งานครั้งแรกนะครับผมนะฮะ เพื่อนๆจะต้องเจอเหมือนกันหมดก็คือฟองมันล้น นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับในการใช้งานครั้งแรกสำหรับมือใหม่นะฮะเวลาเสียบไปปุ๊บโอ้ทำไมฟองมันล้นออกมาปรับยังไงก็ล้นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะเครื่องเนี่ย ต้องใช้เวลาในการปรับสภาพนะครับกับน้ำนะครับของเราเนี่ยบางทีนะฟองเนี่ยล้นออกมา เพื่อไม่ต้อง ซีเรียสนะครับคือถ้ามันล้นออกมาเราถอดอันนี้ออกไปเลยนะครับแล้วก็ปรับ ให้น้ำออกให้เยอะที่สุดนะครับนะฮะเสร็จแล้วถ้าฟองมันล้นออกมาก็ให้ปล่อยมันล้นไปนะครับใช้เวลาประมาณไม่เกินไม่เกินสามวันนะครับผมฟองก็จะค่อยๆปรับนะครับจากฟองที่เป็นเราสังเกตนะฮะมันจะเป็นฟองอากาศใหญ่นะครับพอผ่านไปไม่กี่วันเนี่ยมันจะเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนเป็นฟองแบบฟองละเอียดเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะ แล้วเราก็มาค่อยอ่าพอเราก็มาใส่อันนี้นะครับแล้วก็ค่อยปรับนะครับให้ฟองเนี่ยที่ละเอียดแล้วเนี่ยให้นิ่งแล้วก็อยู่ตรงกลางอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับผมส่วนตรงนี้ผมลืมบอกไปตรงนี้เป็นที่อากาศเข้าผสมนะฮะนะครับอันนี้เขาจะมีตัวที่ปรับด้วยนะฮะว่าเราต้องการให้อากาศเข้ามากหรือน้อยนะครับ เมื่อใช้งานไปนานๆนะครับน้ำที่ล้นออกมาของเสียเนี่ยนะครับผมนะของเสียก็จะเป็นคราบสีเทาหรือสีดำนะครับซึ่งตัวของเสียเนี่ยครับก็คือพวกเมือกปลาต่างๆนะครับที่ผ่านตัวใยกรองหรือถุงกรองมาอีกทีนึงนะครับคือเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับตัวสกิมเมอร์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ปั่นของเสียที่ละเอียดมากๆเลยนะครับช่วยลดของเสียในระดับสูงสุดเลยนะครับของตู้ปลาทะเลของเราเราใช้งานปกติแล้วเนี่ย วันดีคืนดีฟองมันล้นเฉยเลยนะครับแบบมันล้นออกมาเลยนะครับอันนี้จากประสบการณ์ของผมนะครับก็มีอยู่ประมาณหนึ่งหรือสอง สามสาเหตุได้นะครับผมนะฮะก็อย่างเช่นอย่างผมเนี่ยไปเปลี่ยนถุงกรองมาใหม่นะครับถุงกรองมาใหม่เนี่ยผมไม่ได้ไปแช่น้ำไว้เลยผมมาเปลี่ยนใส่เลยเนี่ยนะครับปรากฏว่าถุงกรองใหม่เนี่ยมันจะเวลาน้ำมันลงผ่านถุงกรองเนี่ยนะครับมันจะตีฟองออกมาจากข้างถุงกรองซึ่งเป็นฟองเล็กไอ้ฟองเล็กๆฟองอากาศเล็กๆเนี่ยเมื่อเข้าตัวสกิมเมอร์เนี่ยนะครับมันก็จะไปเพิ่ม อากาศเข้าไปนะครับ เข้าไปในตัวสกิมเมอร์ทำให้ตัวสกิมเมอร์เนี่ยทำงานผิดปกติแล้วก็จะทำให้ดันฟอง ออกมาจนเป็น over ขึ้นมาเลยนะครับอันที่สองนะฮะ เราไปปรับค่าน้ำนะครับอย่างเช่นเราไปเติม media อะไรสักอย่างหนึ่งมากกว่าปกติหรือจากที่เราไม่เคยเติมแล้วเราไปเติมนะครับโอกาสที่ฟองจะมีขึ้น เป็น over ขึ้นมาก็มีสูงเหมือนกันนะครับผมนะก็จะมีสองแบบนะครับหนึ่งเปลี่ยนถุงกรองสองเราไปเปลี่ยน ไปปรับค่าน้ำ ตรงกันข้ามล่ะครับเวลาเราใช้ใช้ไปแล้วปรากฏว่าฟองไม่ตีขึ้นเลยนะครับเป็นฟองเม็ดใหญ่ๆเหมือนครั้งแรกเลยแล้วก็อยู่ในระดับที่ปรับยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับมันก็จะอยู่แค่ระดับต่ำเท่านั้นนะครับสาเหตุที่ฟองไม่ตีขึ้นเลยนะครับปรับให้ เราปรับยังไงเนี่ยฟองก็ไม่ขึ้นนะครับแถมฟองเป็นเม็ดเล็กๆนะครับปัญหานี้ก็นะครับเกิดจากตัวในมอเตอร์เราเนี่ยมีเศษหินเข้าไปนะครับไปขัดไอ้ตัวด้านในนะครับผมทำให้ข้างในเนี่ยไม่สามารถตีฟองได้นะครับจะมีพวกเศษหินหรือตัว อาจจะเป็นตัวหอยเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับเข้าไปข้างในได้จากในรูนี้นะครับหรือเป็นเศษ สิ่งสกปรกเข้าไปที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับผมก็จะทำให้ไปอุดตันนะครับในตัวสกิมเมอร์ในตัวมอเตอร์นะครับก็ทำให้มอเตอร์เนี่ยทำงานไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็ตีฟองไม่ขึ้นนะครับวิธีแก้นะครับเราก็ต้องถอดออกมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มาล้างน้ำแล้วก็เอาตัว น้ำเนี่ยฉีดนะครับพวกหินเนี่ยออกมาจากไอ้ตัวตัวใบพัดตรงนั้นนะครับผม นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือเพื่อนๆถ้ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้ได้นะครับผมนะฮะโอเควันนี้ผมไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืม subscribe เพื่อ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ